สภานักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ เดิมชื่อสภานักศึกษาแม่โจ้ จัดตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีผู้ดำรงตำแหน่งประธานสภานักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน สภานักศึกษาได้มีการแบ่งส่วนการบริหารออกเป็น ห้า ส่วน คือ ฝ่ายพิจารณาโครงการและงบประมาณ ฝ่ายตรวจสอบการเงิน ฝ่ายวิเคราะห์และประเมินผลโครงการ ฝ่ายเสียงสภาและสารสนเทศ และฝ่ายสวัสดิการของนักศึกษา โดยแต่ละฝ่ายมีประธานและคณะกรรมการฝ่ายตามความเหมาะสม ที่มีการปฏิบัติงานตามลักษณะการดำเนินงานภายในของมหาวิทยาลัยดังนี้ ฝ่ายพิจารณาโครงการและงบประมาณ ทำหน้าที่พิจารณาโครงการต่างๆ ที่เสนอโดยสภานักศึกษา องค์การนักศึกษา สโมสรนักศึกษา และชมรม ซึ่งฝ่ายพิจารณาโครงการนั้นอาจเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบโครงการกิจกรรมต่างๆได้ และพิจารณาตัดงบประมาณในโครงการ ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานก่อให้เกิดประโยชน์แก่นักศึกษามากที่สุด โดยการพิจารณาควบคุมในระเบียบข้อบังคับของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ว่าด้วยเรื่องกิจกรรมนักศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และพิจารณาควบคุมอยู่ในระเบียบการเบิกจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการส่งเสริมกิจกรรมนักศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ฝ่ายตรวจสอบการเงิน ทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้เงินของสภานักศึกษา องค์การนักศึกษา สโมสรนักศึกษา และชมรม ติดตามผลการดำเนินงานขององค์กรนักศึกษาอย่างใกล้ชิด ติดตามการจัดเก็บเงินของสภานักศึกษา องค์การนักศึกษา สโมสรนักศึกษา และชมรมต่างๆ ให้ถูกต้อง ฝ่ายวิเคราะห์และประเมินผลโครงการ ทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลจากการสอบถาม หาแนวทางในการแก้ไขปัญหา ติดตามและประเมินผลว่ากิจกรรมขององค์กรนักศึกษาที่จัดขึ้นนั้นประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่ วิเคราะห์และประเมินผลการดำเนินงานขององค์กรนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัย ฝ่ายเสียงสภาและสารสนเทศ ทำหน้าที่ในการประมวลปัญหา และนำเสนอข้อชี้แนะของนักศึกษา ออกในรูปแบบของสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ เช่น จัดทำหนังสือพิมพ์เสียงสภา สารสภา วารสาร จัดทำสื่อวิดิทัศน์ และเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ เป็นสื่อกลางในด้านการสร้างความเข้าใจในระหว่างผู้บริหารและนักศึกษา เผยแพร่ข่าวสารของมหาวิทยาลัย กิจกรรมของนักศึกษา สาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์แก่นักศึกษา และผู้ที่สนใจ ฝ่ายสวัสดิการของนักศึกษา ทำหน้าที่รักษาสิทธิประโยชน์ของนักศึกษา ในด้านสวัสดิการที่ได้รับจากมหาวิทยาลัย สถานประกอบการต่างๆ รับเรื่องราวร้องเรียนและแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ได้รับเรื่องราวร้องเรียนจากนักศึกษาในมหาวิทยาลัย และพิจารณาทำหนังสือเสนอต่อผู้บริหาร หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อรับทราบข้อมูล เสนอปัญหาที่นักศึกษาไม่ได้รับความเป็นธรรม ในด้านสวัสดิการของนักศึกษาต่างๆ สถานประกอบการ หน่วยงานในมหาวิทยาลัย บุคลากร อาจารย์ รุ่นพี่ หรือตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อความยุติธรรมแก่นักศึกษาตามแนวทางประชาธิปไตย เราขอต้อนรับนักศึกษาที่มีใจรักในการทำงาน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สภานักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ สสม ก้าวไกล ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม